โอเคครับก็สวัสดีทุกคนก็ด้วยนะครับวันนี้พบกับผมโก้ GGNN Channel นะวันนี้ผมก็จะมาทำคอนเทนต์เกรียนขโมยหมูเพื่อนในเกมนะแบบว่าทั้งคอกเลยตอนนี้พี่ไปเห็นมาว่า คือทั้งคอกเนี่ยเขาไม่ให้อาหารเลยเว้ยแล้วก็แบบว่าเป็นหมูพิเศษทั้งคอกน้ำหนักแบบ400 500แบบ คือมีแบบ6-7ตัวเออแบบโคตรสุดเลยนะเอาง่ายๆนะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะแล้วเราก็จะไปเจอในฟาร์มของเขานะว่าพี่จะขโมยได้ไหมไปครับผมไป โอเคทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในคอกของหมูของเพื่อนในเกมพี่แล้วนะคือสังเกตว่าตอนนี้ขโมยได้ทั้งคอกเลยนะคือแบบไม่มีเซตไม่มีเตรียมแบบว่าเอาแบบรหัสคอกไก่ตัวเองมานะครับอันนี้แบบ real ๆเลยพี่เข้ามาแบบตึงๆอะไรไงแบบเออเข้ามาถึงแบบ ไม่ต้องงงนะแบบโหมันขโมยทั้งคอกจริงๆเหรอวะเนี่ยเดี๋ยวไปดูเลยแบบเฮ้ยดูนะดูนะ300อ่ะ300น้ำหนักแล้วก็อันนี้200แล้วก็หมูไฟหมูไฟเท่าไหร่หมูไฟ300แล้วก็หมูโหหมูแม่งแบบโคตรเยอะ6 2 2 4 6 6ตัวเย็ดเคโคตรโหดแล้วแต่ละตัวคือน้ำหนักแบบแปรรูปคือรวยเอาง่ายๆนะอ่ะเริ่มขโมยกันเลยดีกว่าครับผมไม่ต้องรอแบบแพร่มอะไรมากมายเริ่มขโมยกันเลยว่าจะได้ไหมสาธุขอให้ได้หมดขอให้ได้หมดขอให้ได้หมดเลยขอให้ได้หมดไป ลอยหมูไฟเลยตัวแรกเลยหมูพิเศษด้วยหมูพิเศษด้วยอันนี้เรียวๆเลย ไอ้เชี่ยบินไอ้สัตว์เอ้ยเฮ้ยแม่งอะขโมยต่อรัวๆเลยนะพี่แบบ เฮ้ย successful แล้วตัวหนึ่งแล้วอ่ะเอาดิไป ตัวที่สองตัวที่สองคือผมรีบจัดเลยอ่ะผมแบบลนจัดเลยอ่ะเฮ้ยตัวที่สองเดี๋ยวเราขโมยสองตัวแล้วเรากลับที่คอกเราเพื่อให้อาหารนะผมว่าเดี๋ยวไม่มีคนรอจูคอกกูแน่เลยเช่ โอเค successful ตัวที่สองแล้ว เฮ้ยขโมยให้หมดข้อเลยนะหมดข้อแบบเอาให้ร้องอ่ะผมไม่รู้ว่าใครเหมือนกันนะขอแกล้งทีนะครับผมไม่ได้แกล้งนะแบบว่าอยากได้หมูอ่ะมันแกล้งขโมยหมูอย่าดราม่าอย่าดราม่าตัวที่สามเลยแล้วเว้ยวู้ เลยสามตัวเลยสามตัวไป เลยสามตัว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 แล้วเลยสามตัวแล้วเลยสามตัวแล้ว เฮ้ยสามตัวได้แล้ว แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพี่ขอกลับไปแค่ฟอกความก่อนเลยตอนนี้เหลือไปสองตัวตอนนี้เราได้มาทั้งหมดสี่ตัวแล้วจริงๆมันได้เออสี่ตัวอยู่แล้ว ผมนับผิดแล้วเฮ้ยเร็วๆรีบกลับข้อรีบข้อมันเร็วๆเฮ้ยเกมอ่ะเฮ้ย เร็วๆดิ เร็วๆดีวะ กูโลกหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยมันนานน่ะ เฮ้ยเฮีย สัตว์โอเคให้อาหารให้อาหารให้อาหารเดี๋ยวแม่งขโมยไอ้เฮียเร็วๆดิ เฮ้ย กดไม่โอเคกดได้เลย ผมลนจัดเลยอันนี้คือเรียวเรียวเรียวติงนะเรียวติงดูดิได้หมดเลยนะดูดิดูดินี่คือแบบปึ๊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 บโอ้โห สองโอ้โหแบบได้โคตรเยอะแบบน้ำหนักเยอะจัดอะดูเอาง่ายๆแปรรูปได้แบบ10 กว่าล้านเอาจริงๆ กลับไปที่ข้อเดิมกลับไปที่ข้อเดิมมาอันนี้คือ search เลยนะ เจ้าของคอกอย่าว่าผมเด้อ คือแบบว่า คือคุณไม่ให้อาหารนะครับเคว่าน้องน้องลาตินใช่ป่ะลาตินเออไป เยี่ยมชมต่อครับผมเหลืออีกสองตัว กูโลกแล้วตอนนี้กูโลกแล้วกูโลกแล้ว มาผมกลับมาที่คอกเดิม มา เอาลุยๆนะ จะได้หรือเปล่าวะจะได้เปล่าวะ ใครมันทำคอกนี้วะจริงๆผมอยากรู้นะจริงๆแต่แบบอย่าดราม่านะแบบว่าพี่มาขโมยแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบอันนี้จริงๆไม่ใช่เพื่อนในชีวิตจริงด้วยนะแบบเพื่อนในเกมไม่รู้เขา add มาตอนไหนอาจจะเป็นคนดูหรือเป็นใครก็ได้นะใครที่แบบเห็นว่าพี่ขโมยอย่าดราม่านะขอร้องแบบว่าเป็นเกมขโมยหมูน้องคิดเปล่าเอออย่าดราม่านะไปลุยเลยดีกว่าครับผมไป ตัวแรกไม่ใช่ตัวแรกตัวที่ห้าเออมี6ตัว ต่อเตฟูผมว่ารีบกลับไปคอกเดิมดีกว่าว่ะแม่งไม่ได้ว่ะผมกลัวโดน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 ขโมยหมูจัดเลยเอาจริงๆนะเว้ยแม่งโลกจัดเลยอะเอาจริง เชี่ยจะโดนขโมยไหมวะ เฮ้ยเมื่อไหร่เกมมันจะเข้ามาวะ แม่งโคตรนานเลยเฮ้ย โอ้ยแอปพลิเคชันไม่ไหวเลยน้องโอเคกลับมาเข้า GGNN แล้วให้อาหารก่อนให้อาหารก่อน ให้อาหารก่อนให้อาหารก่อนเฮ้ยหมูเต็มหมูเต็มไม่สัตว์หมู25ตัวโอ้ยละเนาะไม่ไหวแล้วอะไอตัวที่ได้เมื่อกี้เราไปเยอะเลยแล้วกันนะไม่ต้องรีรอ ขอหน่อยแล้วกันนะครับผมไม่ใช่หมูเราไป อุ้ยอย่าดราม่านะไม่ใช่หมูเรามันเป็นการแปรรูปครับน้องเอออะไรเงี้ยอ่ะแปลให้หมดเลยแปลให้หมดเลยแล้วเราค่อยกลับไปขโมยไอหมูจนไอหมูจนใหม่เนี่ยเออค่อยกลับไปขโมยมาอ่ะแปรรูปให้หมดแปรรูปให้หมด600,000 400,000ผมได้มาล้านฟรีๆเลยนะไปลุยๆครับผมลุยๆเลยโอ้โหได้มาหลายล้านเลย โลภจัดโลภจัดกูโลภจัดเลยตอนนี้ไปกลับไปเข้าเดิมกลับไปเข้าเดิม กลับไปเข้าเดิมกลับไปเข้าเดิมอยู่ไหนวะเนี่ยลาตินน้อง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 ลาตินเยี่ยมชมไป เหลืออีกตัวเดียวเหลืออีกตัวเท่านั้นเว้ยถ้าตัวนี้แบบ เสร็จนะแบบว่าพี่แบบใช่จะแบบ super god จัดเลยเขามา6ตัวแบบว่าคือเจ้าของข้อเข้าเกมมาคือร้องเวล40ผมว่าเขาน่าจะลืมให้อาหารนั่นแต่ขอเลยนะเออพี่ขอเลยนะน้องเออเอาดิขโมยได้ด้วยไป ตัวท้าย แม่งเกมได้ไงวะเฮ้ยไปต่อ เร็ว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 ตัวท้ายแล้วตัวท้ายแล้วขอได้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 เอ้ย successful ว่ะไอ้เชี่ยกลับไปเข้าเดิมโอ้ยเหี้ยกูสงสารมาเดี๋ยวคน refresh ดูนะไม่ได้เตรียมนะครับอันนี้รอดูเลยนะว่าคือมันจะศูนย์แบบว่าคือเขาไม่เหลืออะไรสักทั้งคือเอา คือเส้นเนื้อประดาตัวเอาง่ายๆนะ โอ้ล้างคอกให้หน่อยแล้วกันนะน้องเอาไปล้างอะไรวะงงมาก what the fuck เออไปกลับไปคอกเดิมกลับไปคอกเดิมโอ้น้องลาตินอย่าร้องนะน้องเออเอางี้พี่ขอขโมยหน่อยแล้วกันนะ เพื่อคอนเทนต์ของเรา โทษทีครับผมโทษทีอันนี้ผมแบบคือผมมันเนื่องจากผมไปส่องเว้ยแล้วผมเจอพอดีผมก็เลยแบบ คือแบบเขาเรียกว่าโจรเขาสิงอะไรเงี้ย อู้ มาให้อาหารไปครับผม โอ้เราขโมยได้มา3ตัวหมูพิเศษหมูพิเศษ6ตัวทั้งหมด เฮียโคตรสุดผมบอกเลยโคตรสุดเลยนะหมูพิเศษ6ตัวคือแบบเรียวจัดเรียวติงอ่ะบอกเลยว่าโคตรสุดเออคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะแบบว่าคือเนี่ยขอย้ำเน้นย้ำนะว่าอย่าดราม่านะแบบว่ามันเป็นคอนเทนต์นะเว้ยแบบเกมมันเป็นการขโมยหมูอะน้องอย่าดราม่านะครับผมแบบมันเป็นช่องให้ผมขโมยแล้วขโมยได้ทั้งคอกอ่ะโคตรแจ็คพอตโคตรดีใจหมูพิเศษทั้งคอกโอ้โหโอเคสุดยอดโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยนะถ้าเกิดแบบว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะแล้วเราก็เจอคลิปหน้าแบบว่าคอนเทนต์อาจจะมีคอนเทนต์ที่เกรียนแบบแกล้งน้องแกล้งเพื่อนอะไรเงี้ยเออไม่รู้ว่าแกล้งใครเหมือนกันกูอยากแกล้งมากเลยนะเนี่ยแต่เมื่อกี้แกล้งใครไม่รู้นะแกล้งคนในเกมไปแล้วเออแกล้งคนในเกมไปแล้วอ่ะมึงไม่รู้ใครนะอย่าดราม่านะกด sub กันหน่อยครับผมเจอกันคลิปหน้าไป